เฮ้ย มาดิ มาดิ อ่ะยืนตีเลยอ่ะ ยืนตีเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันเป็น step มันเป็น step ตาเบอร์สตีม โดดตัวตาม ยืนตีสด ไม่ไม่สนอะไรทั้งนั้นโอ้โหตีสั้นแขนสั้นปั๊บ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  มาดิ แล้วผมโดด เอ๋ ได้ Nakroth แถมกูตายก็คุ้มวะเฮ้ยมีจุ๊บตีมี่ฆ่ากูฆ่ากูเออสวยเกิดมาแล้วตีสด ยกเอาโหสวยเกิน triple kill ดอเรียตาย เฮ้ย stun พื้น ตายหมด แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับ ไอ ดี คิริโตะเม็ดส้มนั่นเองนะครับผมผมก็แอบขโมย ไอ ดี น้องเขาเฮ้ยแล้วทำไมมันเหลือเม็ดม่วงเนี่ยไอวิวจบแล้วยืม ไอ ดี คิริโตะเม็ดส้มสรุปกลายเป็นเม็ดม่วงมาครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะครับผมวันนี้ผมก็แอบปล้น ไอ ดี คิริโตะเม็ดส้มมาเล่นนะครับผมแต่ตอนนี้เหมือนจะเหลือเม็ดม่วงแล้วคือแบบที่ผมแอบเอา ไอ ดี น้องเขามาเล่นไม่ใช่แล้วนะผมอยากเล่น skin คิริโตะ โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปในเกมนะครับผมผมจะบอก rune item พลังแฝงที่ใช้ในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนเพื่อนๆสงสัยเซตนี้เนี่ยเป็นเซตโคตรแรงนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเซต full damage ของ Allain พร้อมกับเอาเคียวมานะครับผมทำให้เราเนี่ยตายยากนะครับผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องช่ำมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Allain นะครับผมซึ่งเซตปกติเนี่ยจะออกเป็นเซตแบบออกกึ่งๆแท้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมชอบใช้เซตนี้เพราะว่ามันแรงมากๆเลยนะครับผมโอเคผมแอบบอกแค่นี้แหละเออคนดูชอบถามไปแล้วอ๋ออ๋อ rune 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 คีสิบหกนะครับลืมบอกลืมบอก rune คีสิบหกนะก็คือเลด สปิริตไดออนคออืม อ๋อ แล้วจังหวะนี้ผมจะโซโล่โอ้ยเกือบจะกด stun พื้นแล้วนะมังกรมาครับมังกรครับทุกคนพี่มาแล้วน้อง แปลกๆว่ะ ตันพื้น โอ้ยโอ้โหมังกรผู้เล่นคนที่หก ตดดึงเฮ้ยเอายอเรียก่อน ตดตดตด สตันสตาร์สตีมสเบิร์ด เออ เอาตัวแถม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  สวยเอาเฮ้ยนี่ก็แถมนี่ก็แถม สตาร์เบิร์สตีม ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องที่ผมเล่นตัวหลักนี่ผมทำช็อตเท่ๆอย่างงี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มี skin คิริโตะไง ผมว่าเค wave นี้เสร็จเดี๋ยวผมว้าไปหาเพื่อนดีกว่า เฮ้ย มาดิ มาดิอ่ะยืนตีเลยอ่ะ ยืนตีเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันเป็น step มันเป็น step ไปรีเลย ล่างไม่แตกหรอเสียดาย เอ้ยเล่นบนใจเย็นๆนะครับเล่นบนใจเย็นนะครับคุณจะตายเยอะเกินเกินไปแล้ว Allain โคตรแบกเลยนะดูสกอร์ดิเนี่ย เฮ้ย มาดิ มาดิวะ ซาเบอร์สตีม โดดโดดตาม ยินตีสด ไม่ไม่สนอะไรทั้งนั้นโอ้โหตีสั้นแขนสั้นปั๊บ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  มาดิ เอ๋ ไม่มี skin คิริโตะทำไม่ได้เนี่ยช็อตเท่ๆแบบเนี้ย อาราตี้ดูคลิปนี้ต้องภูมิใจในตัวผม แล้วเวลาเราจะเล่น Allain ให้มันโหดเนี่ยเราต้องเบียวด้วยนะเว้ย เดี๋ยวผมจะเบียวให้ดูดูสักช็อตแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแปลกแปลกแปลกๆทำไมเหมือนผมจะโดนลุมเฮ้ยสกัดสกัดอันติแล้วว่ะไอ้แช่ผมผมว่ามันจะเม้นผมวะ เฮ้ยสวยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยบู Nakroth บู Nakroth เข้าบูเลยไม่มีชุบไหมอะ อยากได้ชุบอยากได้ชุบอ้าวเฮ้ย Nakroth โดนตันพื้น อ่า ถอยครับถอยครับถอยครับ
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ถูกๆ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ และ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี เท่านั้น และเกมอื่นๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE แอท Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ผมไม่มีตันพื้น ตีตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ถอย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 
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ wave นี้เสร็จแล้วก็ warp ไปหาเพื่อนนะผมว่าได้นัวแน่ โอเคเดี๋ยวชิ้นต่อไปจะออกเป็นเคียวนะผมเพราะว่าผมจะเล่น Allain เป็นสาย full damage เนาะ ออกเคียวเนี่ยมันก็จะทำให้เรายืนนานแล้วก็เล่นแบบสุด เล่นแบบสุดได้เลยอ่ะเออคือไปดูช่องอาราตี้มาครับ เฮ้ยมุมนี้อร่อยนี่ มุมนี้อร่อย แล้วผมโดด แล้วผมโดด เอ๋ ได้ Nakroth แถม กูตายก็คุ้มวะเฮ้ยมีจุ๊บติมี่ฆ่ากูฆ่ากูเออสวยเกิดมาแล้วทีสด ยกเอาโหยสวยเกิน triple kill อันนี้ผมว่า step ผมก็เป็นเม็ดส้มได้นะคนดูเว้ยแหมธรรมดาน้องธรรมดาเรียนเว้ยไปโอ้โหธรรมดาครับธรรมดาครับน้องน้องโอ้โหอันนี้คือทีมงานกูเองครับไอ้เชี่ยหน้าม้า เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นผมเห็นเหยื่อผมเห็นเหยื่อคนดู พี่มาแล้วครับผมขออนุญาตโดดเข้าไปเลยเอ้ยกดโดดไม่ติดวะ ช่างมันเอาเยี่ยมมังกรได้ปะเนี่ย เมมก่อนเมมก่อนอยากได้เคียวก่อนอ่ะพันสามหรอ ขาดตังสามร้อยครับสามร้อยบาทเอาสามร้อยบาทมาให้ผมเฮ้ยเฮ้ย carry เดียว เดินคนเดียวเดินคนเดียวโอ้โหมันเดินหนีทันวะ เอาทุกคนครับผมได้ key item นะครับผมดาบเคียว ไม่ใช่ดาบดิมันคือเคียวเลยแหละแล้วก็ต่อไปจะออกเป็นดาบวีนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ผมเป็นอมตะครับผมไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับเกมนี้ โอ้ยเหมือนเพื่อนเขาจะบวกกันนัวแล้วว่ะ บวกกันหน้าป้อมเลยเหรอเกิน เอาเอาเอาโดเรียฟิก โดเรียฟิก นะ Allain ตัวโคตรโหดโคตรอันตราย ไปถอยเลย สกอร์กำลังสวยครับผมไม่อยากตายเพิ่ม เฮ้ยอยากให้ตีมี่มาหาเฮ้ย ปั๊บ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  โอเคนอนวัด ใครจะตามไหม ตาเบอร์สตีมเออผมมีเคียวมีเคียวก็ตายเหมือนเดิมโอ้ยตีมี่มาไม่ทัน สวย ถอยถอยไหมถอยไหมตีมี่ถอยไหมทีมงานครับทีมงานครับเราจะหิวเกินไปแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวยไปพอพอพอ เหมือนเราจะจบได้นะเนี่ยทำไปเล่นไป ไปเพื่อนจบเลยครับผมสวยๆงามๆครับผม Allain เกมนี้เล่นโคตรโหดโคตรอันตรายเอ้าชิบหายคีบหมดเราเราเรียกลำเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเอามีชุบมีชุบเกิดมาอีกทีเอ้ย Nakroth มา โอ้โหสยองละเหมือนจะจบได้สรุปไม่ได้จบ โอ้ยเราเรียกเราเรียกมันเกิดแล้วสยอง เฮ้ยเคลียร์กลางหน่อยนะเคลียร์กลางหน่อยนะ นะครับผมโอเคครับผมผมได้ดาบวีนะครับท่านผู้ชมอีกชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นดาบแดงนะครับผมซึ่งตอนนี้ ผมน่าจะอึดถึกทนนานแล้วก็แรงมากนะครับผมมามามาตีดังหน่อย เอาเช็คหน่อยเว้ยป่าเราไม่เอาเลยเลย เอ้ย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  Nakroth เหมือนอยากจะได้แบบ โดเรียตาย เฮ้ย สตันพื้น ตายหมด อ้าวไปจบได้เพื่อนผมว่าจบได้ผมว่าจบได้เอ้ยแต่มันมีลอเรียวแต่เรามีชุบ แต่เรามีแต่เรามีติมี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจเสียนะครับทีม อีกห้าวิเมติอีกห้าวิเมติ เดี๋ยวขอขี่ก่อน รอเลี้ยวเลี้ยวเลยขี่รอเลี้ยวครับผมจังหวะนี้ นี่ครับผมกดอันติหันหน้าไปอีกทางนึงสวยแจ๊ดอ้าวจบเลยดิ โอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับเกมคิริโตะเม็ดส้มนะครับ เออเล่นแล้วติดใจดีนะแบบหลังจากผมได้ชาลอตเม็ดส้มเนี่ยเผลอๆผมอาจจะเก็บ Allain เม็ดส้มต่ออะไรอย่างงี้ป่ะ คุณผู้ชมคิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะคิดว่าผมเป็นวิวซังตัวจริงป่ะ น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเล่นโหดขนาดนี้นี่นะครับผมก็เป็น ไอ ดี ของคิริโตะเม็ดส้มนะครับผมท่านผู้ชมก็ขอบคุณวิวซังมากที่ให้ยืม ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจว่าแต้มจะไม่ลด <laughs> โอเคผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมจะดีมากถ้าได้ถึงร้อยไลค์นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแหละ